Passion to Win Podcast เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Passion to Win Podcast กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ หนังสือ Bullet Journal นะคะ จัดระบบความคิดจัดระเบียบชีวิตด้วย Bullet Journal นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์วีเลอร์นะคะ เพิ่งออกมาไม่นานนี้เองนะคะ เขียนโดยคุณมาริเอะนะคะ คุณมาริเอะเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เริ่มเขียน bullet journal มานะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์ต่างๆนะคะ มาแชร์ให้กับคนอ่านฟังเนาะ ในเรื่องของการเขียน bullet journal ว่าเป็นยังไงนะคะ วิธีไหนที่เขาใช้แล้วมันได้ผล แล้วก็มี correction พิเศษอะไรที่น่าสนใจนะคะ หนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มเนาะ ที่พูดถึงเรื่อง bullet journal นอกเหนือจากของคุณไรเดอร์นะคะ เพราะว่าในเมืองไทยแล้วเราก็ยังไม่เคยเห็นเนาะหนังสือที่เอามาแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ที่พูดถึงเกี่ยวกับ bullet journal แบบตรงๆเลยอย่างนี้นะคะ ก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ 4 ตอนด้วยกันเนาะ อันแรกเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของวิธีเขียน bullet journal นะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือวิธีใช้งานนะคะ มันใช้งานยังไงนะคะ แล้วก็บทที่3เขาจะพูดถึง correction ที่สะดวกนะคะ สำหรับการรวบรวมไอเดียต่างๆนะคะ แล้วก็บทที่4เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของ bullet journal ของคนอื่นนะคะ ไอเดียจากหลายๆคนนะคะ นั่นเองเนาะ เขาก็เริ่มต้นนะคะ ด้วยเรื่องราวที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ขี้ลืมเนาะ แล้วก็ไม่คือมีความรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่ต้องทำได้หลายอย่าง อย่างเช่นว่า รู้สึกว่าทำเรื่องผิดพลาดอยู่เป็นประจำเลยนะคะ เช่น ลืมทำอาหารกล่องให้ลูกพกไปกินโรงเรียน หรือว่าลืมเอาเสื้อสูทของสามีไปส่งร้านซักรีดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือแล้วก็ชีวิตก็รู้สึกว่าจะต้องเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บางทีพอนึกขึ้นได้ก็ทำสิ่งต่างๆที่จะต้องทำอ่ะแทบไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณมาริเอะเนี่ยก็ได้รู้จักกับ Bullet Journal นะคะ เขาก็ เหมือนไปเจอบทความในเว็บไซต์นะคะ Life Hacker เมื่อประมาณปี 2013 นั่นเองเนาะ ก็ เขาก็พยายาม เขาเรียกนะ คุณมาริเอะเนี่ยก็พยายามจดทุกอย่างลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขาก็พบว่า การที่เขาลืมเรื่องต่างๆนั้นนะมันก็เริ่ม ลดน้อยลงนะคะ ก็ปัญหาที่มันเป็นเหมือนปัญหาออกแนวแบบปัญหาแม่บ้าน ปัญหาลืมของ ปัญหาลืมทำนู่นทำนี่อ่ะ มันอาจจะเป็นปัญหากลุ้มใจที่มันเหมือนจะไร้สาระ แต่ถ้าสมมติว่า เราแบบเหมือนลืมบ่อยๆอ่ะ นอกจากเราจะรู้สึกแบบแย่กับตัวเองแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมอันนี้ก็คือลืมอีกแล้ว ทำไมอันนี้เราหลุดอีกแล้วอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีผลกระทบนะ ต่อคนที่อยู่ใกล้ตัวด้วย อย่างเช่นสมมติเราลืมเรื่องลูกอย่างเงี้ย ลูกอาจจะแบบเสียใจมากก็ได้นะ สมมติว่า เราแบบลืมอะไรบางอย่างที่ลูกอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในบทความของตอนที่คุณมาริเอะเขาได้ไปอ่านน่ะ เขาก็พูดถึง Bullet Journal ว่า คุณเนี่ยสามารถจัดการกำหนดการ โครงการ รายการสิ่งที่ต้องทำต่างๆ และบันทึกช่วยจำได้ด้วยสมุดบันทึกเล่มเดียวนะคะ โดยการที่เขียนเป็นแบบข้อๆนะ เป็นแบบ bullet bullet เนาะ แล้วก็ไม่มีการแบ่งพื้นที่หน้ากระดาษของแต่ละวันไว้เท่าๆกัน เหมือนอย่างสมุดแพลนเนอร์ทั่วไปนะคะ ดังนั้นแม้บางวัน คุณอาจจะเขียนเยอะ หรือบางวันไม่เขียนอะไรเลย ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ แล้วก็คุณสามารถเขียนได้เท่าที่ต้องการนะคะ จึงสามารถจดบันทึกได้โดยไม่รู้สึกเครียดนะคะ ซึ่ง ไอ้เจ้าประโยชน์นะคะ ของ Bullet Journal ใน 2 ข้อหลักๆเนี้ยแหละ ที่เขาไปอ่านเจอมาใน Life Hacker เนี่ย คุณมาเรก็เลยบอกว่าฉันจะลองทำดูนะคะ หลังจากที่เริ่มทำอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็ในหนังสือเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าระบบของ Bullet Journal เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ เขาก็เล่าว่า Key คืออะไรนะคะ Task คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันเนาะในเรื่องของ System นะคะของ Bullet Journal นะคะ คำว่า Bullet Journal เนี่ย มันมีความหมาย มันคือเจ้า bullet point อ่ะทุกคน คือจุดที่ใส่ไว้ข้างหน้าข้อความที่เขียนเป็นเรียงเป็นข้อๆนั่นเองนะคะ เนื่องจากวิธีการจดบันทึกแบบนี้นะคะ อาศัยการเขียนเรียงกันเป็นข้อๆ และใช้สัญลักษณ์มาช่วยให้สามารถจัดการงานกำหนดการแล้วก็บันทึกต่างๆได้นะคะ ก็เลยเรียกว่านะคะ bullet journal ซึ่งผู้คิดค้นก็คือคุณ Ryder Carroll นั่นเองนะคะ แล้วก็ เจ้า bullet journal เนี้ย มันก็จะมี ระบบสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เช่นระบบสัญลักษณ์ว่าอันนี้เป็นงานที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นงานที่เดี๋ยวเราจะย้ายไปทำวันอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นเหตุการณ์สำคัญวันเกิดลูก วันเกิดเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบว่า สำคัญมากนะคะ อันนี้เป็น priority เลยนะคะ หรือว่าเป็นโน้ตต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น คีย์นะคะ หรือระบบสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะ ในหนังสือเนี่ยนะเขาก็ไล่ไปเรื่อยๆว่าระบบเนี้ยมันถูกคิดค้นมานะคะ เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ การเป็นคนขี้ลืมนะคะ แล้วก็ <coughs> การที่ช่วยเปลี่ยนนะคะ สมุดบันทึกธรรมดาให้กลายเป็นสมุดที่มหัศจรรย์มากเลย เพียงแค่เรามีสมุดหนึ่งเล่มนะคะ ปากกาหนึ่งด้ามเท่านั้นนะคะ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะของ Bullet Journal หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของสารบัญนะคะ สารบัญหรือที่เราเรียกว่า Index นะคะ ดัชนีนั่นเองนะคะ อันที่2ก็คือบันทึกอนาคตนะคะ ก็คือ Future Log นะคะ อันนี้เราก็จะใช้เขียนว่าในแต่ละ ปีอ่ะเขาเรียกว่าเป็นทั้งปีเลยนะคะ เราอาจจะเขียนครึ่งปีอย่างเงี้ย ก็จะเป็น Future Log นะคะ การเขียน Future Log เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะเห็นภาพรวมของทั้งปีของเราได้นะคะ มันช่วยให้เรารู้ว่าเฮ้ยในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีอีเวนต์มีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างที่จะต้องเกิดขึ้นในเดือนนั้นๆนะคะ อันนี้ให้เห็นภาพใหญ่เนาะเป็น blueprint นะคะ อันที่3ก็คือบันทึกประจำเดือนก็คือ monthly log นะคะ ก็คืออันนี้เราก็จะเห็น step out ลงมาหน่อยก็คือการเห็นเป็นรายเดือนนะคะ เราจะต้อง มองเห็นว่าในเดือนนี้ ที่มันเกิดขึ้นนะคะเรามีอะไรที่ต้องทำบ้าง เรามีงานอะไรที่ต้องทำให้เสร็จ หรือเดือนนี้เราตั้งใจว่าเราจะต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็อันที่4ก็คือเป็นบันทึกประจำวันนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า daily log นั่นเองนะคะ อันนี้จะใช้สำหรับจด แผนการแล้วก็สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าบางคนก็จะเขียน daily log ในช่วงก่อนนอนของวันก่อนหน้านะคะ หรือว่าจะเขียนแบบในช่วงเช้าก็ได้นะคะ ตื่นมาแล้วเราก็เขียน daily log ก็ได้ว่าแบบวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้าง 3 สิ่งอะไรอย่างเงี้ย หรือจริงๆมันไม่ได้ถูกกำหนดเนาะว่าเราจะเขียนกี่อย่างนะคะ แต่ว่าเราก็บางวันมันอาจจะมีรายการที่วันนี้ฉันจะต้องทำอะไรเยอะแยะนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นวันหยุดสมมตินะ เราก็เขียนไปว่าโอเควันนี้จะต้องไป ซักผ้านัดช่างตัดผม หรือว่าอ่านหนังสือ 20 หน้า นะคะ เรียนคอร์สออนไลน์ให้จบนะคะ ออกกำลังกาย 30 นาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โทรหาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น task ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็มาทำสัญลักษณ์ว่าสิ่งนี้ดันแล้วนะจ๊ะ สิ่งนี้เอาไว้ก่อนได้ไหม ทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มีการมาเหมือนคล้ายๆ recap ตัวเองอีกทีนึงว่าอะไรที่เราทำเสร็จแล้วก็อะไรทำไม่เสร็จนะคะ ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆเป็นตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างของการเขียน daily log monthly log อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ เขียนไปเนาะว่าในแต่ละวันเนี่ยแต่ละเดือนและในแต่ละปีเนี่ยเราวางแผนในชีวิตยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ rapid logging นะคะ rapid logging คือการจดบันทึกอย่างเร็วนั่นเองนะคะ สิ่งที่จริงๆแล้วสิ่งที่จำเป็นนะคะในเรื่องของการจดบันทึกอ่ะมันคือการแค่เราจด keyword เราไม่ต้องเขียนแบบ narrative แบบยาวยืดเพียงแต่ว่าเราเขียนที่เป็นสิ่งที่มันสำคัญแล้วเราก็จะอ๋ออ่ะเหมือนเรากลับมาอ่านแล้วเราจะอ๋ออ่ะถ้าบางทีเราเขียนยาวยืดแต่เราหาสาระไม่เจอว่าแบบเขียนอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ ช้าในการที่เราต้องอ่านเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ bullet journal มันคือเอาเฉพาะกรองเฉพาะสิ่งที่สำคัญน่ะไม่ว่าจะกรอง step จากความคิดที่อยู่ในหัวรวมถึงการกรองออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ลงมือเขียนนะคะแล้วก็ไอ้เจ้าระบบสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็มีไว้เพื่อที่จะทำให้เราอ่ะเห็นแล้วเข้าใจง่ายเลยอ่ะมันเหมือน คอนเซปต์มันต้อง easy to understand อ่ะแต่ว่าต้องบอกว่าใน key สัญลักษณ์เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะออกแบบมันได้หรือว่าใช้สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะคะที่เรารู้สึกว่าเราจำได้ไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องใช้สัญลักษณ์ในระบบของ bullet journal เสมอไปเนาะก็เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบสัญลักษณ์แบบนี้เราทำให้เราจดจำได้อะไรเงี้ยเราก็ใช้ไปนะคะอันเนี้ยไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยเนาะแล้วก็ในหนังสือนะคะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบซึ่งอันเนี้ยเป็นองค์ประกอบที่ไว้อยู่ในบันทึกของเรานะคะอันแรกก็คืออยากให้มีหัวเรื่องนะคะในแต่ละหน้าเช่นวันนี้เราอาจจะจดเรื่องอะไรแล้วก็เขียนไปนะคะ อันที่2ก็คือบันทึกนะคะที่เขียนเรียงเป็นข้อๆนั่นเองอันนี้ก็พยายามใส่หัวข้อที่สำคัญนะคะใส่ keyword อาจจะไม่ต้องจดยืดยาวอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็สัญลักษณ์นะคะที่ไว้ข้างหน้าบันทึกนะคะในแต่ละข้อนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือใส่หมายเลขหน้านะคะอันนี้เราก็เริ่มต้นเขียนไปนะคะก็อันนี้ก็คือจะจบนะคะในบทที่1เนาะก็จะพูดถึงเรื่องของรายละเอียดนะคะคอนเซปต์ของ bullet journal ต่างๆนั่นเองนะคะต่อไปเนาะในบทที่2นะคะ ในบทที่2เนี่ยคือจะพูดเรื่องของวิธีใช้งาน bullet journal ในแบบของคุณมาริเอะเองนะคะคุณมาริเอะเขาก็จะพยายามจัดการนะคะรายการสิ่งที่ต้องทำนะคะโดยเขาก็จะเขียนสิ่งที่ควรทำในวันนั้นแล้วก็สิ่งที่นึกขึ้นได้ในวันนั้นนะคะเขาก็จะเขียนไปเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการย้ายสิ่งที่ต้องทำเมื่อวานมาใส่ในวันนี้นะคะเขาก็จะมีการอ่านทบทวนบันทึกของเมื่อวานนะคะแล้วก็ แล้วก็มีการล้างรายการสิ่งที่ทำนะคะ ให้แบบ ย้ายรายการสิ่งที่ทำของเมื่อวานนะคะ ถ้าสมมติว่า เอ้ย เมื่อวานเราทำไม่เสร็จ เราก็มีการย้ายรายการมานะคะ ระหว่างการย้ายรายการเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือการตั้งคำถามกับตัวเองว่างานนี้มันยังสำคัญอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเราย้ายไปเรื่อยๆอ่ะ มันเริ่มรู้สึกว่างานนี้ทำไมเราถึงไม่ทำแล้วนะคะ การที่ ทำตัวย้ายรายการงานที่เราทำไม่เสร็จในแต่ละวันน่ะ มันช่วยให้เราอ่ะทบทวนได้ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ เรายังต้องทำสิ่งนี้ไหม แล้วทำไมเราถึงอยากทำนะคะ พอเราคิดได้แบบนั้นน่ะ มันก็จะเริ่มเห็นภาพว่า เฮ้ย เราต้องทำนี่หว่า อันเนี้ยจะขี้เกียจไม่ได้นะ อะไรเงี้ยนะคะ ก็เราก็จะมีเหมือนแรงจูงใจนะคะ ในการลงมือทำนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าการเขียนบันทึกประจำวันเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรนะคะ เขาทำให้การงานที่เขาเหมือนผัดผ่อนงานดีเลย์ของเขาเนี่ยมันลดลง แล้วเขารู้สึกว่าบางอย่างเขาไม่จำเป็นต้องจำทุกอย่าง เพราะบางทีเราจำไม่ได้นะคะ การจดมันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาอ่ะไม่ลืมด้วย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องนั่งจำทุกรายละเอียดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแค่เหมือนแค่เปิดสมุดดูอ่ะ เขาก็นึกออกแล้วว่าอันเนี้ยเขาหมายความว่ายังไงอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่เขาจะทำให้แบบอ๋อ อ๋อเร็วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบโอเคเขาเก็ตสิ่งที่เขาจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าการเขียน bullet journal ของคุณมาริเอะนะคะ ทำให้คุณมาริเอะเนี่ย เขาเครียดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเห็นสิ่งที่ควรทำด้วยการมองเพียงปราดเดียวเท่านั้นนะคะ เขาก็ลดความตึงเครียดของเขาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่อย่างที่เขาบอกว่าเขามีทั้งลูก มีทั้งเรื่องครอบครัวต่างๆที่เขาจะต้อง manage นะคะ แล้วก็ bullet journal ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ในการที่จะช่วยตัดสินใจนะคะ ว่าจะไม่ทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจดบันทึกสิ่งที่เลิกทำ แต่ยังเผลอทำอยู่ ก็แปลว่าเราสามารถปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นใน ทีละนิดได้เลยนะคะ แล้วก็ มีประโยชน์อีกมากมายเลยที่ในหนังสือเขาพอยไว้นะคะ มันมีอันนึงที่ชอบมากก็คือ เขาบอกว่า ราว 90% ของคนที่ไม่ยอมลงมือทำงานสักทีนะคะ มักจะรู้สึกว่าคงทำไม่เสร็จภายในวันเดียวหรอกนะคะ ไม่ว่า ไม่อยากทำงานเลยหรือว่ายุ่งยากวุ่นวายนะคะ จึงเลื่อนงานนั้นออกไปก่อนนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยต้องบอกว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเราเห็นงานที่รู้สึกว่ามันใหญ่แล้วเราก็เหมือนมันต้องใช้เวลานานนะกว่าจะทำให้เสร็จเราก็มักจะผัดผ่อนนะคะ วิธีการก็คือให้เราแบ่งงานลงไปนะคะ ให้เป็นกิจกรรมที่มันเล็กที่สุดนะคะ อย่างเช่นว่าการแบ่งงานว่าแล้วงานชิ้นไอ้ที่บอกใหญ่ๆเนี่ยมันแตกออกมาเป็นงานย่อยอะไรบ้างนะคะ เราก็เขียนงานย่อยๆออกมานะคะ แล้วเราก็มาลองดูว่าแล้วอะไรที่มันจะทำให้เสร็จได้เลยภายใน 5-10 นาทีเนี้ย คือไอ้ข้อเนี้ยทำให้เสร็จเลย นะคะ มันก็จะช่วยให้เราอะเข้าใกล้สิ่งที่เราอยากทำมากขึ้นเนอะ พอเราแบ่งงานให้มันดูเป็นชิ้นแบบ เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็ลองมาดูว่าแล้วอะไรวะที่วันเนี้ยเราจะทำให้เสร็จเลยภายใน 5-10 นาทีอย่างเงี้ย เราก็ลงมือทำได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น ประโยชน์นะคะ ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ของคุณมาริเอะนะ หลังจากที่เขาได้เขียน bullet journal นะคะ แล้วเขาก็มี เรื่องราวนะคะ แชร์มุมมองมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อดีของสมุดบันทึกนะคะ ที่เขียนอะไรก็ได้นะคะ ก็ ในหนังสือเนี่ยเขามีตัวอย่างด้วยว่าแบบเขียนยังไงนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเขียน bullet journal เนาะ เราก็ อยากได้หนังสือที่รู้สึกว่ามันย่อยง่าย แล้วก็เอาไปลงมือตามเขียนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่มนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะ สำหรับคนที่เป็น มือใหม่ แล้วก็คนที่อยากเริ่มเขียน bullet journal นะคะ แล้วก็ใน part ที่ 3 part ที่ 4 ของหนังสือเนี่ย จะพูดถึงเรื่องของ collection และ collection ของคุณมาริเอะเนี่ย เขาก็จะมี collection เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการสิ่งที่ทำได้นะคะ ทำได้ใน 1 นาที 3 นาที 5 นาทีนะคะ แล้วก็มีรายการทรัพย์สินนะคะ รายการบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ตารางสุขภาพ ตารางความสุขนะคะ แล้วก็การจัดงานนะคะ ด้วยการให้คะแนนนะคะ แล้วก็รายการย้ายบ้านนะคะ รายการเตรียมตัว ย้ายบ้านเก็บข้าวของต่างๆนะคะ แล้วก็โปรเจกต์นะคะ สิ่งที่เขาอยากทำนะคะ เขาก็ใส่ไว้ใน คอลเลกชัน รวมถึงบันทึกการท่องเที่ยวของเขานะคะ รายการ tracking การอ่านหนังสือนะคะ การเตรียมสอบภาษาจีนอะไรเงี้ย ซึ่งคุณมาริเอะเขาทำ คอลเลกชันไว้เยอะมาก แล้วก็น่าสนใจมากนะคะ ก็ได้ไอเดียเนาะในการที่เราอาจจะไปทำ คอลเลกชันของเราบ้างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในบทสุดท้ายนะคะ เขาจะพูดถึง กลุ่มเพื่อนๆนะคะ กลุ่มสมาคมที่เป็นนักเขียน bullet journal เหมือนกันนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีใครนะคะบ้างนะคะ มี IG อะไร Twitter มีบล็อกอะไรนะคะ แล้วก็ในมุมของคุณมาริเอะเองนะคะ ชอบ bullet journal ของคนเนี้ยตรงไหนนะคะ เขาก็มาแชร์นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพื่อให้เกิด inspire นะคะ จริงๆแล้ว หลายๆครั้งนะคะ ที่เนยไป เรียน bullet journal มานะคะ หรือว่าไปฟังฝรั่งหรือหลายๆคนนะคะ ที่เขาพูดถึงเรื่อง bullet journal นะคะ เขาจะมีในหัวข้อหนึ่งเลย ก็คือเป็นหัวข้อที่เป็น inspiration นะคะ คือเป็นคนที่เขาชอบอะ คือเป็นคนที่เขียน bullet journal แล้วที่โดยส่วนตัวแล้วชอบสไตล์การเขียนแบบนี้นะคะ ก็อันเนี้ยมันทำให้เราอะได้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีแรงจูงใจนะคะ ที่เราอยากจะเขียน bullet journal ให้เหมือนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น inspire หนึ่งนะคะ ที่ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขียน bullet journal ไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเขียนสักพักนึงแล้วก็ไม่อยากเขียนแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ อันเนี้ยถ้าให้เนยแนะนำก็คือเราต้องไปคุยกับตัวเองก่อนเนาะว่าทำไมเราถึงอยากเขียนนะคะ จุดประสงค์เริ่มต้นของเราเราอยากให้ bullet journal เนี่ยช่วยอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราตอบคำถามเหล่านั้นไม่ได้อะ มันมีโอกาสสูงมากที่เราจะล้มเลิกไปอย่างกลางคันอะ เหมือนเขียนเขียนแล้วเราก็ไม่เขียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกไม่อยากเขียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอสรุปแต่เพียงเท่านี้เนาะ วันนี้เราพูดกันไปแบบยืดยาวเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็หาซื้อได้นะคะ ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยนะคะ ราคาปกนะคะ 250 บาทค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ